สวัสดีครับผมช่องไอป่า1994นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวสินค้านะครับอันนี้เป็น น้ำยา ฉีดทำให้ยางรถยนต์เนาะหรือรถมอเตอร์ไซค์ให้มันดำนะครับให้มันเป็นเงาเนาะ อันนี้ราคา129 บาทเดี๋ยวลองแกะให้ชมกันนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ แพคเกจจิ้งประมาณนี้เนาะ มีโลโก้ด้านเดียวนะครับเป็นหัวฉีดเนาะหัวสเปรย์ ก็เดี๋ยวอ่านนี่ครับยี่ห้อแบรนด์นี้นะครับ Nine สเปรย์เคลือบเงายาง เพิ่มความ ดำเงางามบำรุงรักษายางป้องกันยางแตก ป้องกันสีลอกจางป้องกันคราบสกปรกผิวยางนะครับ ขนาด 250 ml มาเดี๋ยวมาลอง test ให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เรียก test แบบ real ๆไว้นะครับนี่เนาะ อยู่ มาขายของ มารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่คือแบบยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เห็นไหมเป็นโคลนเต็มซุ้มล้อเลย เดี๋ยวลอง test นะครับ นี่ผมก็จะไม่มีตัวอะไรฟองน้ำเนาะฟองน้ำ ผมพ่นให้ชมก่อนนะครับ ก็นี่เนาะเขาจะมีแต่เป็นตัวล็อกนะเนี่ยต้องหมุนด้วยนะครับนี่เนาะ ก่อนพ่น ก็แล้วกันบีบอะ นี่เนาะ ผมพ่นให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ มีมือเดียวด้วยสิ โอเค นี่เนาะ ตอนเดี๋ยวผมขอดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ เวลา กี่โมงนี่ บ่ายโมง 45นะครับ เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักแป๊บนึงผมมาอีกคลิปนึงนะครับ ครับก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีนะครับ น้ำยาน่าจะเข้าซึมมาแหละ ก็แบบในภาพไปเนาะ เดี๋ยวผมลองเอา อะไรเทส เรียวๆเลยดินแล้วกัน ว่าจะได้หรือเปล่า คิดว่าเราใช้งานจริง ดูไปนะครับนี่เนาะ ลองเอาน้ำล้างนะครับ นี่นะครับ ก็เรียกอะไร ดำเหมือนเดิม น้ำไม่เกาะตัวยางนะครับ มันไหลลงแล้วเนาะ ก็ รีวิวแบบเรียวๆ เผื่อใครสนใจสั่งซื้อนะครับ 129 บาทนะครับ ผมแปะที่อยู่ไว้ใต้คลิปเนาะ จะขึ้นโค้ดให้นะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ